สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับ คลิปนี้ก็พามาดูอะไรสักหน่อยนะครับผม ดูช้างนะครับวันนี้ พอดีขับรถผ่านมาครับ เจอ ช้างพอดีครับ นานๆทีเห็นครับ <laughs> เดี๋ยว ดูนี่ครับ อ่า ตรงนี้มาได้โดนไปได้ครับ อยู่นี่
ฮะ
อยู่นี่โดนไปได้แล้วครับ
กำลังมาได้ชั่วโมงนึงนี่ละมาแต่กินข้าวเช้าอยู่เนี่ย
อ๋อ เลยพัก จุดหมายปลายทางเขาจะไปไสต่อครับต่อไป
ว่าสิไปทางชัยภูมิแล้วก็จะค่อยจะโค้งลงเมื่อบ้าน
ไปน้ำสร้างนี่แหละติ
แมนครับ
หางตามมันไป
ไปน้ำสร้างเรื่อยๆ
โอ
อันนี้ก็ได้ยินข่าวว่า
้
ทางบ้านเขาจะกลับบ้านนี่นั่นละก็จะเอากลับบ้านด้วยกันสร้างก็ได้ อยู่บ่ได้
อืมครับ
โรคมันหลายโพด
<laughs> คือว่าแล้วเนาะโควิด
อืม เขาสั่งให้กลับก็ต้องกลับ
ครับ
ฝ่าฝืนบ่ได้
อืม
ฝ่าฝืนแล้วมีความผิดโลด
ว่าอยู่แถวหนองบัวก็บ่ทันได้คักเท่าใดดอก
อืม
ครับ
ส่วนมากมันเป็นในเมืองใหญ่ๆเขาพุ่นนะ
อันนี้เฮ็ดอาหารให้เพิ่นบ่ครับเนี่ย
แม่นกินง่ายกว่ากันครับ
เอาคันเฮา เฮาให้เป็นลำเลยได้บ่
ได้อยู่แต่เปลือกมันมันจะแข็งเวลามันแตกไปมันจะบาดลิ้นมัน
โอ
ต้องปอ้กกับมันแน่
บ่มันเราก็ซอยสีกจั่งซี้ให้มันพร้อม
ครับ แม่นครับ
นะครับ
ลางเทื่อมีผู้ใจบุญเพิ่นอยากป้อนสร้างก็ให้เพิ่นได้
อ๋อ กินกินหลายบ่ครับมื้อหนึ่งเนี่ยหรือว่ากิน
หลายครับหลาย กินไปตันพุ่นละ
โอ้
น้ำมันอิ่มมันก็ถ่ายออกเนาะมันก็ระบายออกกินมาอีก
เอาแตะอ้อยบ่ครับให้เพิ่นกินหรือจั่งใด
บ่อาหารเสริมมันก็มีหลายอยู่พวกยาพวกนี้นะ
อ๋อ อันอันอันนี้เขาขายในบัดนี้อ้อย
อ้อยยี่สิบบาท
อ๋อเอาเอามาจากยี่สิบบาทเบิ่งกันนะ
พอได้ค่ากับเขาวพอได้ค่าปลาทูไป
จับเอาเลยครับ
ครับ ยี่สิบบาททำไดเดี๋ยวผมสิเข้าไปเล่นน้ำสร้าง
นะครับ
อันนี้เท่าใดเนี่ย
ยี่สิบบาท
สาวหนึ่งเนาะ
ครับ
ครับผม ขี่ได้เป็นบอลรุ่นนี่
ชี้ได้ครับ
แต่ว่าเฮาบ่มีไอ้นั่นมานำเนาะ เขาเอิ้นเสลี่ยงบ่ ครับผมโอ้เดินทางมา บ่พอหลายปีแล้วพี่น้อง นะครับ อันนี้สร้างอายุหลายปานใดแล้วครับนี่
สิบแปดปี
สิบแปด
ครับ
โอ้น้องผมอยู่สองปี
ยื่นให้เลยครับยื่นข้างหน้าเลยยื่นทางโน้น
เข้าข้างหน้าเป็นบ่ให้บ่ครับเนี่ย
บอกให้ดอกยื่นมาใกล้ๆเลย
โอ้นี่นะครับผม
มาใกล้เลยผมเตียนนั่นอ้อย เอายื่นให้เลยครับ
เอาให้ทีละอันเนาะ
ครับ
โอ้กิน <laughs> เดี๋ยวเด้อ นะครับ ใจเย็นๆน้อง อ่ะ ดูงวงครับดูงวง นี่ ใส่ปากกับ แซ่บบ่ โอ้ยรูปเนเด้อบ่ายเนเด้อ อายุสิบแปดปีครับ สิบแปดขวบนะพี่น้อง โอ้ยแซ่บขนาดก็ไม่ได้ยินเสียงหย่ำวะ โอ้ยำแล้วครับ
เห็นไหมเห็นไหมอยู่ที่
นี่เอาเอาไปอีกเอาเป็นอย่างคือต้องล่ามโซ่ใส่ขาเพิ่นพร้อมครับ
อะไรครับมันดิ้นอยู่ไก่ข้าง
โอ้
ดิ้นแล้ว
นี่
มาตัวเดียวมันดิ้น ดิ้นรถ
ช้าง มาจากสุรินทร์ครับผมเดินทางมาจากสุรินทร์
มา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 เฮ้มาเฮ้มาเฮ้มาไปมา
นั่น
เฮ้มาเฮ้
ถือให้แล้ว
เฮ้มา
โอ้
เฮ้มากินดิมันจะไปอยู่กลางถนนเฮ้มาเฮ้มาตายอีก
มา <laughs>
มาเฮ้มามา มาเร็วมา
อ้าวนี่อ๋ออีกตัวหนึ่ง
มา มาเฮ้มา มา
อ่าเกิดรุ่นผมสองปีโตไงเลย
เฮ้มา มาเร็วมาอีก นั่นแหละเวลาไม่ผูกก็เดิน มั่วนี่มา มา เห็นมา แข็ง
เอาขนาดนี้น้ำหนักหลายปานใดครับเนี่ย
สองตันครับ
สองตันกว่า
เห็นมาเวลาให้กินไม่มี
ครับ
มา เห็นมา
นี่การซื้อขายกันได้อย่างนั้นนะครับ
อืม เวลาพอให้กินกัน
เป็นว่ารุ่นนี้หลักสองอัพครับ ครับ ครับ หาเบิ่งได้ยากได้แถวนี้บ่มีเลย ผู้สิเลี้ยงช้างบ่มีเลย หลายบ่ครับอยู่พุ่น
หลายครับ เป็นห้าหกร้อยเชือกแล้ว
เชือกนี่คือตัวหนึ่งแม่นบ่ครับ
ครับ
จักตัวเพิ่นเอิ้นโขง
ผมกับพุงหนึ่งนะครับ
ฝูงหนึ่งบ่บ่จำกัดจำนวนบ่ครับ
ครับ ผมว่าจำกัดจำนวนสิบโตยี่สิบโต้ผม
โอ สิบตัวยี่สิบตัวกับโครง
โตกับเทียบ
ช้างสุรินทร์ มือมือหนึ่งเฮานี่เดินทางไปไกลปานใดครับ
โอ้เอาสองบ้านสามบ้านนี่แหละ
สองหมู่บ้าน
ครับ
บ้านสองหมู่บ้าน
แล้วแต่ไก่ไก่
อ๋อแล้วก็พัก
ครับพัก ห้าสี่โมงห้าโมงก็พักแล้ว ตอนเช้าก็ถึงสิบโมง
อ๋อ
พัก
อ่า
พูดแล้วบ่ายสามก็ออกอีก
บ่แปลกดอกเป็นหยังมันคือปั๊มต้นไม้ได้มันใหญ่แรง โอ้ เบิ่งหูเพิ่นครับ อ่าเล่นดินมาบ่แรงเลยเนาะ
พักเล่นดิน
<laughs> ครับผม ตรงนี้ก็ชมชมไปก่อนนะครับ แถวบ้านผมเนี่ยหาเบิ่งได้ยากมากเลยนะครับผม แต่ว่าอยู่แถวสุรินทร์อีสานใต้นี่หลายขนาดครับ สองล้านขึ้นครับตัวนี้ ตีเป็นมูลค่ากับ เอ็มร้อยแปดก็ยังบ่ทอครับ <laughs> ที่แถวนี้เรียน แต่สร้างเล็กครับ โอ้ อายุสิบแปดขวบ เป็นแต่หูเลยมันนี่ไหม แต่หัวเพิ่นบาดด้วยครับเนี่ยบ่รู้ว่าไปชนอหย่างมา ขอบายนะ อ่ะนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ ที่ออกไว้หน้าก่อนนะครับเดี๋ยวขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ครับคลิปหน้าพอกันไหมครับผม โอ้เบิ่งเพิ่นลามใส่ต้นนี่ไว้เลยต้นใหญ่ ญาติเอาบ่อยู่มั้งนี่ นะครับเอา ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับผมคลิปหน้าพอกันไหมครับสวัสดีครับ